น้ำเงินขาวชาวชอ อักษรย่องามสมสังคมประจักษ์ ไฟเรียนไฟรู้พร้อมรัก สมานสมัครรักถิ่นบ้านเรา
ค่ะ
คุณธรรม นำความรู้
สอง
พร้อมก้าวสู่ทันโลกประชาคมเขา รักวิถีไทยแนบเนา ชาวชอเรา สุขภาพแข็งแรง อยู่ต้นน้ำ
การบ้านเสร็จแล้วยังอะ เออ ฉันก็ยังไม่เสร็จ วิชาเนี้ยการบ้านมากจะตายไม่รู้จะสั่งไปทำไมนะเบื่อจะตายแล้ว
โทรศัพท์ใครอ่ะของเธอปะ
ไม่ใช่อ่ะ ฉันยังไม่ได้ออกมาเลย
งั้นเราไปว่าครูดีกว่า
ไป
มันก็เหมือนไม่ได้เหมือนแต่แต่การลุกเลยแหละ
อันเรือไปประชุมกันใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวประชุมกันที่ไหนห้องผอโอเคได้โอเคโอเค
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือหนูกับเพื่อนพบโทรศัพท์ที่หน้าห้องสหกรณ์นะคะ
ที่หน้าสากลเหรอ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยพวกเธอนี่เก่งมากเลยพวกของสากลด้วย อยู่ห้องไหนนะสองสามค่ะชื่ออะไรกันนะ
สองทับสามค่ะ ยานิสา พิชการค่ะ
อ๋อพวกเธอนี่เก่งมากๆเลยนะสองในสามนี่เด็กดีจังเลยโอเคเดี๋ยวกูจะประชาสัมพันธ์ให้นะ
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์นักเรียนคนใดที่ทำโทรศัพท์หายให้มารับที่ห้องประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะรุ่นเดียวมีสีเขียวเคสสีดำประชาสัมพันธ์ค่ะประชาสัมพันธ์นักเรียนคนใดที่ทำโทรศัพท์หายให้มารับที่ห้องประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ค่ะ ครูคะหนูทำโทรศัพท์หายที่ครูประชาสัมพันธ์เมื่อกี้ไม่ทราบมันเป็นของหนูหรือเปล่าคะ
รุ่นไหนนะ
รุ่นเร็วมีสีเขียวเคสสีดำค่ะ
อ๋อนี่ไงดีนะที่เพื่อนสองสามพบไว้นะทีหลังอย่าทำหายอีกนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ไงคนที่พบโทรศัพท์พวกเธอ
พวกเธอเหรอที่พบโทรศัพท์เรา
ใช่
เราขอบคุณนะที่เธอพบโทรศัพท์เราแล้วนำมามอบครู
ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นกันเป็นโรงเรียนจังหวัดด้วยกันก็มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้ว
ให้มีความซื่อสัตย์ต่อกันครูดีใจมากๆเลย
ฐานะที่พวกเราเป็นลูกชาวน้ำเงินขาว
การซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญกับการอยู่ร่วมกันในสังคม สิ่งไหนที่ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ควรเอาเป็นของตัวเอง
ฝากไว้ให้คิดนะคะ พวกเรากลุ่มสามขอจบการเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ